สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องพ่อลุงแม่ป้าอ้าวอาน้องอีแม่พบพ้อกันอีกแล้วกับสาวบัวเนาะมื้อนี้สาวบัวสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งว่าชีวิตประจำวันของสาวบัวสาวบัวเฮ็ดอีหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะก็สิพามาเลาะเบิ่งสวนเบิ่งแสนนี่ล่ะเนาะแนวที่สาวบัวเฮ็ดเป็นประจำเนาะพี่น้องนี่ล่ะอ่าชีวิตของสาวบัวเนาะพี่น้องก็อยู่กับพืชผักสวนครัวเนาะคืออย่างที่พี่น้องหลายๆคนรู้จักดีอยู่แล้วเนาะเดี๋ยวสาวบัวสิพาทุกคนมาเบิ่ง อ่าพืชผักเนาะที่สาวบัวปลูกเอาไว้เนาะเป็นจังไดเดี๋ยวก็ตามสาวบัวมาเบิ่งเลยเด้อพี่น้อง นี่แหละพี่น้องชีวิตประจำวันของสาวบัวเนาะก็คือนี่แหละอยู่กับพืชผักปลูกนั่นปลูกนี่เนาะพี่น้องทำความสะอาดไปแน่อ่าปลูกผักแน่ดูแลผักแน่แล้วแต่งานในแต่ละมื้อแต่ละวันมันก็แตกต่างกันไปเนาะพี่น้องอ่ามื้อใดมีปลูกก็ปลูกมื้อใดมีอ่า ผสมดินก็ผสมดินเนาะมันก็ แต่ละหน้าที่ก็คือเราต้องรับผิดชอบให้มันทั่วถึงเนาะพี่น้องเนาะปลูกผักก็ปลูกไปส่วนดูแลก็ดูแลไป นี่แหละพี่น้องชีวิตอ่าของอ่ายูทูบเบอร์เนาะพี่น้องยูทูบเบอร์มือใหม่นำสาวบัวก็เป็น อ่า คนสวนนำแล้วก็คือคืออย่างที่พี่น้องเห็นเนาะยามมื้อเช้าก็เฮ็ดสวนเฮ็ด อ่าทำงานไปปลูกพืชผักไปยามมื้อแลงก็หาเวลาอั่น ไลฟ์สดหรือว่ามาทักทายพี่ทักทายน้องเนาะชีวิตคนเฮาบ่แม่นเรื่องง่ายๆเด้อพี่น้องเนาะ กว่าสิได้เป็นยูทูบเบอร์ได้บ่แม่นเรื่องง่ายๆเนาะพี่น้องหาลางมื้อไลฟ์สดจนได้เป่าน้ำเอาก็มีเด้พี่น้อง <laughs> บ่แม่นว่าเว้าลิ้นเด้พี่น้องบ่แม่นเรื่องง่ายๆเนาะแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่เฮาเฮามักเนาะพี่น้องมันเป็นสิ่งที่เฮามักเฮาชื่นชอบ แต่ว่าเฮาก็เฮ็ดไปเท่าที่เฮาไหวแหละเนาะพี่น้องเนาะฝากไว้นำเด้อพี่น้องเฮ็ดส่ำที่ไหวเด้อพี่น้องอย่าอย่าสะไปเฮ็ดเกินกำลังเนาะถ้าเฮ็ดเกินกำลังแล้วเฮาสิบ่มีความสุขในการอ่าเฮ็ดอิหยังก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเฮ็ดส่ำที่เฮาเฮ็ดได้เนาะนี่ล่ะ บ่อยากให้พี่บ่อยากให้น้องท้อเนาะถ้าเฮ็ดไปเฮ็ดเมื่อยแล้วมันผลตอบรับมันออกมาบ่ได้ดี มันก็สิเป็นเมื่อยเป็นท้อเนาะพี่น้องสาวบัวก็เฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้องเฮ็ดไปเรื่อยๆได้ยามใดก็เอายามนั้นเนาะแต่ว่าตอนนี้สาวบัวก็ผ่านกฎข้อแรกไปแล้วแหละพี่น้องแต่ว่าก็ยังต้อง อ่าลุยต่อไปคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะทางพึ่งสิผ่านกฎแรกก็คือหนึ่งพัน Subscribe เนาะพี่น้องหนึ่งพัน Subscribe แล้วก็สิ่งที่สาวบัวต้อง อ่าเดินเดินหน้าต่อไปก็คือตามหาหลักกิโลเนาะพี่น้องหรือว่าอ่า เวลาเนาะพี่น้องขาดขาดเวลาเนาะก็คือเราต้องมีหนึ่งพัน Subscriber แล้วก็ต้องมีสี่พันชั่วโมงเนาะซึ่งตอนนี้สาวบัวก็ยังขาดเวลาอีกหลายอยู่เด้อพี่น้องเนาะจังใดก็ฝากสนับสนุนเป็นกำลังใจให้สาวบัวนำในเด้อพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็กำลังแล่นหาเวลาเด้อพี่น้องหอบสาแลนคือเก่าแหละพี่น้องหอบสาแลนคือเก่าเนาะถิ่มอาชีพเก่าบ่ได้ดอกพี่น้อง นี่ล่ะก็จังว่ามาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะว่าชีวิตของสาวบัวก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องก็คือตอนกลางเว้นก็เฮ็ดงานไปเนาะพี่น้องปลูกพืชปลูกผักไปเพราะฉะนั้นแล้วก็ อันคันแม่นว่าสาวบัวตอบคอมเมนต์ช้าแหน่หรือว่ากลับไปเยี่ยมบ้านเยี่ยมช่องหมู่เพื่อนช้าแหน่จั่งใดก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเนาะด้วยการงานและหน้าที่ภาระและหน้าที่ทุกคนก็มีภาระหน้าที่คือกันเบิดเนาะพี่น้องเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจกันเด้อพี่น้องเนาะบ่แม่นว่าสาวบัวแหละ พอพอได้แล้วสิท่าใหญ่บ่แม่นเด้อพี่น้องด้วยความที่แบบว่าอันเวลาทำงานเราก็ต้องทำงานเต็มที่เนาะพี่น้องทำงานเต็มที่พู้นละยามค่ำยามแลงมาก็จั่งค่อยอ่าหอบสาดแล่นคือเก่าเด้อพี่น้องสาวบัวก็บ่ได้ถิ้มพี่ถิ้มน้องไปไสดอกเด้อพี่น้องอยู่กับพี่กับน้องคือเก่าเหมือนเดิมเนาะแต่ว่าก็นี่แหละอยากให้มาเห็นชีวิตของสาวบัวว่า ชีวิตประจำวันก็คืออยู่กับพืชผักเนาะพี่น้องเนาะอยู่กับแดดนี่ล่ะตากแดดหน้าแลหน้าดำอยู่พี่น้องเอ้ยยังว่า โพดโพบักโม่บักบักแตงยังว่าพี่น้องเอ้ยยังว่าคิดคิดอันคิดไปคิดมาคิดหรือตนเจ้าของอยู่ยังว่าเทิงเทิงอยากได้เงินเทิงอยากเป็นยูทูบเบอร์ยังว่า โพดอีหลีอยู่โพดอีหลีอยู่ยังว่า นี่ล่ะ ชีวิตของสาวบัวก็อยู่กับพืชผักนี่แหละพี่น้องก็สิถ่ายแต่พืชผักให้พี่ให้น้องได้เบิ่งก็หวังว่าพี่น้องคงสิบ่เบื่อดอกเนาะพี่น้องเนาะอ่าเว้าเข้าข้างเจ้าของไว้ก่อนเนาะพี่น้องนี่ล่ะพืชผักที่สาวบัวปลูกเนาะพี่น้องในในช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูร้อนพี่น้อง มันก็สิสิบ่ค่อยเจริญเติบโตได้ดีพอปานใดเนาะพี่น้องนี่ล่ะเพราะว่าช่วงนี้อากาศมันร้อนจัดเนาะพี่น้องอากาศร้อนจัด พืชผักมันก็บ่สามารถที่สิขยายโตได้เต็มที่เนาะพี่น้องเพราะว่าพืชผักที่สาวบัวปลูกนี่คือเขาบ่สามารถที่สิทนต่อแสงแดดหรือว่าอุณหภูมิแบบสูงๆเนาะพี่น้องเนาะนี่ล่ะสาวบัวก็เลยอยาก พาพี่พาน้องมาเบิ่งเนาะให้พี่ให้น้องมาเบิ่งพืชผักของสาวบัวนำว่าในช่วงฤดูแล้งหรือว่าฤดูฤดูอั่นร้อนเนาะพี่น้อง พืชผักของสาวบัวมันเป็นแบบใดเนาะก็สภาพก็อย่างที่พี่น้องเห็นนี่ล่ะ เห็นเนาะพี่น้อง จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้เด้อสำหรับหมู่เพื่อนนำกันเนาะจ้ะเนาะผู้ใดที่ยังบ่ทันได้อ่าเข้าเส้นชัยเนาะก็ลุยต่อไปเด้อพี่น้องสาวบัวก็ให้กำลังใจเบิดทุกคนเด้อพี่น้องจ้าเนาะบ่ได้ปาบ่ได้ถิ่มไปไสเนาะแต่ว่าเพียงแต่ว่าอาจอาจสิเห็นสาวบัว อ่าช้าแหน่จักหน่อยเด้อช่วงนี้เพราะว่าเป็นช่วงที่ว่าระวังโตเนาะพี่น้องเนาะพุ่นละเว้นระยะห่างอีกจักเล็กจักน้อยเด้อพี่น้องตามนโยบายของเพิ่นเนาะเว้นระยะห่างเว้นระยะห่างเพิ่นว่าเนาะเพื่อความปลอดภัยเด้อพี่น้องจั่งใดก็ฝากไว้นำเนาะสำหรับช่องสาวลาวบ่าวแถงคนพลัดถิ่นฝากเป็นกำลังแรงอกแรงใจฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่าฝากกดติดตามให้นำในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่พี่น้องคอยสนับสนุนคอยเป็นกำลังใจให้สาวบัวตลอดมาเนาะขอบพระคุณจากใจจริง